สวัสดีครับผมอันนะครับวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ได้ไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพผู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านสุขภาพเนี่ยก็คือคุณก้อยนะฮะณัฐพัฒน์ชัยประกรณ์วงศ์ต้องบอกว่าเธอเองเนี่ยเป็นนักกำหนดอาหารที่โรงพยาบาลกลางใจกรุงเทพโชคดีมากที่เธอแบ่งเวลามาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคไตเกี่ยวกับทานผักที่มีสารอาหารที่เรียกว่าโพแทสเซียมนะฮะต้องบอกว่าคนที่เป็นโรคไตส่วนใหญ่จะกังวลในเรื่องของการรับประทานอาหารมากโดยเฉพาะคนที่เป็นไตระยะประมาณ สี่ถึงห้า คุณหมอค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องของการทานสารอาหารโดยเฉพาะเรื่องของเกลือแร่โพแทสเซียมเพราะว่าโพแทสเซียมจะเป็นเกลือแร่ชนิดหนึ่งที่มีหน้าที่หลักในเรื่องควบคุมความดันโลหิตแล้วก็รักษาสมดุลของน้ำในร่างกายเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือถ้าโพแทสเซียมต่ำหรือสูงเกินไปมันจะมีผลต่อกล้ามเนื้อหัวใจโดยตรงเลยจะทำให้หัวใจของเราเกิดการเต้นผิดจังหวะได้อันนี้อันตรายมากดังนั้นคนที่เป็นโรคไตเราก็รู้แล้วว่าไตเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าระยะระยะหนึ่ง สอง สามเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่แต่คนที่เป็นไตสี่กับห้าอยากให้ระวังเรื่องของการทานโพแทสเซียมนะฮะในเรื่องของโพแทสเซียมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในผักและผลไม้คุณก้อยก็จะเน้นในเรื่องของผักชนิดไหนบ้างกลุ่มไหนบ้างที่สามารถทานได้โดยผักเนี่ยจะแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่มีโพแทสเซียมต่ำปานกลางแล้วก็สูงนะครับคนที่เป็นไตระยะสี่กับห้าผักในกลุ่มที่มีโพแทสเซียมต่ำคุณยังสามารถทานได้ที่บอกว่าต่ำกับปานกลางเนี่ยมันมีอะไรบ้างจริงๆคุณสามารถไปหาทางเน็ตได้เยอะแยะเลยแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็คืออย่างเช่นผักกาดขาวผักกาดหอมผักกาดแก้วตำลึงผักกวางตุ้งคนที่เป็นไตระยะสี่ระยะห้าคุณสามารถทานได้ไม่ใช่แต่บี้ตะบันทานนะทานในปริมาณในแต่ละมื้อเนี่ยอาจจะสักหนึ่งทัพพีแต่ทานเยอะมากนะฮะส่วนอันที่สำคัญก็คือคนที่เป็นไตระยะสี่ห้าผักที่มีโพแทสเซียมสูงมากๆต้องบอกเลยว่าคุณควรจะงดเลยอย่างเช่นแครอทกะหล่ำปีสีม่วงดอกกะหล่ำบรอกโคลีมะเขือเปราะถั่วฝักยาวมะเขือเทศอันนี้คุณควรต้องงดเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้คุณโพแทสเซียมสูงคนที่เป็นโรคไตส่วนใหญ่คุณจะรู้แล้วว่าค่าไตของคุณค่าเลือดของคุณจะดูจากผลเลือดคุณลองไปดูเลือดที่เป็นเกี่ยวกับโพแทสเซียมค่าโพแทสเซียมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสาม สามกว่าๆถึงห้าถ้ามันอยู่ในเกณฑ์อย่างเงี้ยคุณสามารถพอทานได้แต่ถ้ามันต่ำไปคุณก็ทานผักมากขึ้นหน่อยนึงแต่ถ้ามันสูงเกินคุณควรจะต้องงดเลยสรุปก็คือว่าในคนที่เป็นไตระยะสี่ ห้าการที่คุณจะเลือกทานผักคนที่เป็นไตระยะสี่ระยะห้าคุณจะถูกจำกัดในเรื่องของการทานผักมากเลยนะครับดังนั้นอยากให้คุณลองไปเลือกทานดูว่าผักชนิดไหนที่คุณสามารถทานได้ไม่อยากให้ซีเรียสกับเรื่องของผักมันหาทานยากคุณลองค่อยๆหาดูแล้วคุณจะใช้ชีวิตในการที่เป็นโรคไตกับการทานอาหารคุณอย่างมีความสุขถ้ายังไงอยากได้ข้อมูลดีๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญคือกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ